เพราะมันบูดบีบเขาเลยเกลียดมากก็เลยทำหลัง
ที่ทำอะไรครับไม่ได้เรียกว่าการเล่นอะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมกำลังบรรยายคนต้นเกมนี่คือพ่อขับ ผมไม่รู้ มันเป็นเกมที่สนุกมากครับ
เล่นเวฟใช่ไหมครับเล่นเวฟเล่นเวฟ
เวฟวัน
กำลังจะทำอะไรครับ
เป็นเข็มกลัดที่เอาไว้ติดกระเป๋าได้ เดี๋ยวเรา
อุปกรณ์เป็นอะไรอะฮะอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอะไรบ้างครับ
เป็นหนัง
เป็นหนังใช่ไหม
เป็นอะไรก็
แล้วมีอะไรอีก
มีหลายๆลายแล้วเราจะเอาชื่อมาแต่มันก็ตั้งชื่อของเราให้ติดไม่เป็นไรได้ครับ มีคนเรียนภาษาอังกฤษกลับมาแล้วอ่ะเร็วมาก โอ้
โอ้
พระเจ้า พระเจ้ากล้วยทอดเจ้าช่วย
เธอต้องรอ T H เธอต้อง T H กับ I
อ๋อผมมี T H เอาไปก่อนครับ
โอเค ขอยืม T ก่อนนะลูก T H R เติร์ดขาด I ตัวเดียว
ไอจ๋าทำไมตัว ไอทำเป็นแล้ว
มีเป็นรอยนี่รอย
ถ้าไม่ใช่สัตว์ตัวอะไรเหรอคะ
เออแล้วเติร์ดดูลายมันด้วยว่ามันมีหัวเปล่า
แต่หนูเกิดปีลิงหนูต้องใช้ลิงนะแต่หนูชอบ
ทำเลยไหมล่ะ
ใครไม่ทีแม่เนี่ยหายไปไหนน่ะ
I อยู่ที่เติร์ดป่ะ
เดี๋ยวก็อย่าซ้ำมันไปไว้ข้างล่างมัน
ซ้ำก่อน แล้วแต่เลยลูกอ่ะ
ด้วย
ชี้อ่ะชี้หรือยัง ตรงหรือเปล่าลูก
ลายมันจะใช้ลาย
อย่างนั้นนะลูก
มันลื่นครับแม่
โอเคแม่จับให้ไหมตอกให้มันแรงๆมันจะได้ ลายชัดลูกวางลายมันก่อน ที่จะตอก แล้วไม่เป็นไร
โชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์ลุงก่อนโชว์ลุงอีกฝั่งหนึ่งสิลูกไม่ชัดลูกเป็นลาย
อีชมังกรกับหมา สัตว์ที่ชอบ คนละขั้วเลยครับน่ารักที่สุดกับทรงพลัง
ไม่ขาด
ไม่ขาดหรอ
หนึ่งสอง
ไอ้นี่ก็สวยที่มันโทนอะซ้ายสุดอะเนาะ
เอ๊ชื่ออะไรเนี่ยปลาอะไรปลาฉลามอะไร มีชื่อไหมครับ
ยังไม่ได้คิดเลย ชื่อตามมาเนี่ย
โอเคยิ้มมองแม่หนึ่งสองสาม
สอง
ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังมีคลิปอื่นๆอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
แต่แนวนอนอย่างเดียว
ตาเราอินหมด